นี่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีโอกาสเกิดขึ้น1ในล้านเลยนะ คือหลายๆคนน่าจะรู้แล้วว่าเกม ROV เนี่ยเป็นการแข่งขัน 5v5 นะ แล้วก็การที่จะชนะกันเนี่ยนะก็คือต้องตีป้อมใหญ่ ซึ่งแน่นอนแหละว่าก่อนที่เราจะโดนตีป้อมใหญ่เนี่ยนะ คือทีมเรา 5 คนเนี่ยนะ ยังไงก็ต้องยอมเสียสละชีวิตนะเพื่อที่จะปกป้องป้อมนะ แต่คือในเกมนี้มันแปลกนะ แปลกยังไงก็คือในเกมนี้นะ คือเป็นการแข่งขันระดับชิงแชมป์โลก AWC ของปี 2018 เป็นการเจอกันระหว่างเวียดนามกับไต้หวันนะทุกคน แล้วก็ในเกมนี้เนี่ยนะ คือเล่นไปจนจบเกมอ่ะทุกคนนะ เล่นไปจนจบเกม 10 กว่านาที เชื่อไหมว่าเขา kill กันเพียงแค่ 3 ตัวเท่านั้นเองนะ คือรวมทั้ง 2 ฝั่งนะ คือไม่ใช่ฝั่งเดียวนะ อันนี้คือสกอร์รวมทั้ง 2 ฝั่งนะ kill กันไปแค่ 3 ตัว แต่คือพวกเขาจบกันแล้วนะ อันนี้หลายคนอาจจะไม่เชื่อ เดี๋ยวเรามารับชมเกมนี้ไปพร้อมกันเลยดีกว่านะ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่หาดูยากมากๆอีกเกมหนึ่งเลยนะ
เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขาย ID เกมทีไรโดนโกงทุกทีนี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ID ให้เลือกเพียบเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และใครที่เบื่อหรืออยากจะขาย ID เกม RoV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกันเพจแท้ยอดไลค์80,000เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ
Okay.
เอาแล้วเข้าต่อ
โอเบนนี่ครับนำไปเอา blue buff เลยครับ
เข้าต่อครับเดี๋ยวครับผิดป่าป่ะครับผิดป่าหรือเปล่าครับ
เฮ้ยเขามีมาหลอกด้วยนะ
เอาไงต่อครับ เบนนี่เอาไงฮะแหมเรียกเพื่อนกลับบ้านดีกว่า
แต่ด้วยความที่ว่าเป็น mage 2ตัว
ครับ
นะครับ damage พอมาเลเวล2ทั้งคู่เนี่ยมันก็จะแรงๆอยู่เหมือนกัน
เป็นตูเรนเลนนะครับ
เฮ้ยมากังก้ามายืนเจอตูเลยโอ้มิติใหม่ครับมิติใหม่
โอ้แล้ว skin นี้นี่น่ารักมากผมโคตรชอบเลย
แหม หิวเมื่อไหร่ก็เดินเป็นเด็กเลยครับถืออมยิ้ม
เป็นคนตลกแต่ไม่ได้ชอบเป็นตัวตลกของใคร
เรียกว่าตลกแต่ไม่ได้ตลอด
นะ นะ
นะครับ โอ้โหสองตัวนี้เป็นตัวละครที่ตีนกนานมาก โอ้ยืนแล้วต้องเลี้ยงด้วยครับนี่เอามากังก้าเป็น carry เลยฮะ
นี่
บับก็ให้ครับ stack 2ครับ3ครับ 4ครับโอ้โหเดี๋ยวดูเด้งฮะ
สามสี่ครับโอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ
ค่อยๆลดไปเรื่อยๆครับ
ทำเป็นเล่นไปฮะ
แล้วมาหลอกยืน mid lane นะครับ
มาหลอดยืนกลางครับ มาหลอดยืนกลางฮะอย่ามาเตะมาครับอย่ามาเตะยืนกลางฮะ
ยังมาเตะอยู่ตรงไหนก็โดนรู้สึกว่าจะรับนู่นรับนี่ตลอดเลยครับเล่นให้กับทีมเขาเนี่ย ยืนเฉยๆเมื่อกี้โดนไป 3-4 ดอกเหมือนกัน
แกมี passive ดึงโพวกนะ
โพวก เริ่มแยกย้ายนะครับไปเคลียร์ฟงฟาร์มอะไรกันก่อนฮะ มันก็จะเป็นเกมตึงๆครับเวียดนามก็ยังไม่กล้าผีผามครับ เดี๋ยวจะโดน mage ยัด skill มาแล้วเปิด Abyssal Dragon ครับ TF ฮะ
เอาไงครับ ไปเบนนี่มา
โปโล มาเช็คก่อนโอ้โดนยิงยัดไป1ทีครับ สตาร์โป๊กไป
โอ้ย นี่ครับโป๊ไป2ฮะ แล้วยูซอนครับ
ไปแล้วครับไปตัดก่อนนะฮะแล้วเขามาดักอยู่2ตัวตัดเลสได้แล้วบวกกันตรงนี้ครับชึบชับแล้วดึงเข้ามาครับแล้วเพื่อนมารับโปโลมาครับยูซอนค้ำหน้าอยู่ไวโอเลตตามเข้ามาเติมครับมีบาเซเลอร์ซัมมิชชั่นสวนแล้วถอยไปฮะ
ใช่แกทำด้วยอะไรฮะ แกไม่สนใจเลยครับว่าเขาจะมีอยู่กี่ตัวแกพุ่งเข้าใส่แล้ว
โอ้แล้วเป็นนี่อ้อมไปครับบอลบีโดนต้องซ้อนอย่างชิวหนีครับแล้วป้อมแบบนี้โอ้ไม่มีใครอยู่ใน position แล้วครับ
ไวมากครับ
โอ้ใจ โอ้ที่มันมา
นาทีที่3เท่านั้นเองครับแล้ว damage พอครับเนลกับยูซอนครับ ร่วมกันทำลายนะฮะป้อม
มองเผินๆ mage 2ตัวไม่น่าตีป้อมได้เร็วแต่ขอโทษทีครับไล่ เลยฮะ
ประเด็นคือไอ mage ตัวที่2ไม่ได้มาไงฮะอยู่เล่นเนี้ยฮะ
ไอเลนที่2อยู่ล่างด้วยโอ้
คือเป็นการท้าแบบการตัดฮีโร่นะครับเพราะว่าคนที่เด่นเนี่ยเป็น star ของเวียดนามเนี่ยคือทางด้านของเบรกวันนะครับพอตัดเนี่ยแล้วดูเบรกวันต้องไม่เล่นอะไรฮะมากังก้า
ยังงงๆอยู่อะ
อันนี้
ตัวละครเพียบเลยครับ
ถ้าเข้าไปในห้องการแข่งขันของเวียดนามก็จะมีเพลงจ่าแต่มากังกาแต่มากังกาแต่มากังกานะ
แล้วมากังกาแล้วมากังกา ภาพโอ้ตรงนี้ครับบวกก็อยู่ 2-1 ครับแล้วแทงเข้าไปครับบอลวีพยายามจะไล่เก็บยูซอนครับที่ห้าวๆแต่เปิดของเลือดตียื้อแล้วเสียเป็น first blood ครับ
ตีอยู่นานอยู่ครับ ยูซอนพลาดท่าไปโดนลุมเอาฮะจังหวะนี้
โอ้ห้าวแต่จังหวะนี้เพื่อนไม่ได้เติมมาตรงนี้ครับสตาร์ครับปล่อยบอลบับเข้าไปครับยามาเตะเจ็บอยู่ฮะแล้วก็โดนเติม mage 2ตัวครับ
อย่างที่ผมบอกปะครับ สตาร์ ลูกบอลไวกว่าชาวบ้านเขา
เขาเป็นคนปล่อยแล้วทำไมมันโดนตัวง่ายจัง
ของเรานี่ลอยเป็นปีเลยฮะ
โอ้แล้วดูครับ mage 2ตัวครับขยันขันแข็งครับตีป้อมครับแต่เพื่อนตี Abyssal Dragon อยู่ฮะ
มันเป็นประเด็นของนักกีฬาที่รู้แอนิเมชันของ skill ครับทำให้เขาสามารถที่คำนวณได้ว่าใช้ยังไงให้โดนง่ายที่สุดนั่นเอง
ไม่รู้เขาเอาสเก็ตไปใส่ลูกบอลกันหรือเปล่าไหลไหลโอ้โหไหลเหลือเกิน มาแล้วดูครับมากังก้าครับเบควันครับ
คุณซื้อยางไอ้ skin ใหม่อ่ะของริเลน่าที่เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ผมซื้อแล้วนะ
อ๋อของมันต้องมีใช่ไหม
ของมันต้องมีของมันต้องมี
สวยมากโบ๊ะกันไปครับตรงนี้ครับเดินไปจ้าเอ๋กันครับระหว่างเบนนี่กับโปโลครับแล้วมีเบควัน3 stack ทำเป็นเล่นครับมันลดเลือดมันลดแบบสิ่งที่มองไม่เห็นครับดูครับเดินเดินไป
นี่ยังไม่กด ulti นะกด ulti นี่หวบเลยนะ
โอ้หน้าสะบัดครับบอกเลย
เอาละครับคืนนี้ครับใน rank ครับเจอมากังก้าแน่นอนนะ
ต้องลุ้นกันครับนี่คือเกมแรกที่หยิบมา
ยามาเตะดูดไปปั๊บอ้าวไม่ปาดครับ
โอ้ยเป็นไวโอเลตได้ไปครับแหม
เนวได้ไปครับแล้วหันกลับไปตีป้อมเลยครับอย่างนี้
นี่ถ้าเกิดมากังก้าเขาฮิวป้อมได้เขาคงอยากจะทำแล้วครับพยายามจะเคลียร์คลิปโอ้ยามันเตะนี่รับมือรับเท้าไม่จะรับอะไรแล้วครับ
มากังก้าเป็นฮีโร่ไม่กี่ตัวนะครับในเกมนี้สามารถที่จะฮิวเพื่อนได้นะครับ
แป๊บเดียวครับป้อมแตกแล้วครับนิวยิงป้อมตัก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 ไปเรื่อยครับโบ๊ะบะโบ๊ะบะแตกโบ๊ะบะโบ๊ะบะแตก5 นาทีครับ2 tower แล้วฮะ
แต่เงินมันก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับ1,000เดียวเท่านั้นเอง
เลาะซ้ายเลาะขวานะครับ แล้วจะไปเลาะกลางอีกหรือเปล่าครับแต่ถามว่าเงินไม่ห่างแต่ในทางกลับกันคือถ้าการอะไรไม่ได้แบบนี้ จบเกมมันก็จะไม่เหลือป้อมแล้วนะ
เขายังไม่เริ่มกันไงเขา
ต้องรอก่อน
รออดทนเวลาที่ฝนฟำ ฝนพรำ
ฝนพรำฝนพรำนะครับดูแล้ว น่าจะแรงอยู่นะครับในประเทศไทยเอ้ยโอ้ตรงนี้เกี่ยวไปครับแทงวินไป ด้วยความที่เป็นตูเลนนะครับมันสามารถที่จะวุบวับวุบวับหลบได้แล้วตรงกลางครับเคาะเข้าไปแล้วปั่นปั่นปั่นเบรกวันถอยไปแล้วครับ
โอ้แล้วผมชอบวินมากครับวินออกมาเป็นขวัญฟาร์มนะ
โอ้โห
ตูเลนขวัญฟาร์ม
แล้วเปิดมาเสร็จแล้วซับมิชันใส่สตาร์เข้าไปเกี่ยวได้ตัวเดียวไม่โดนอีก2คนข้างๆครับแล้วโดนไวโอเลตยิงสวนไปต้องถอยครับรถเหลือ1คันน่าจะได้ป้อมครับขวดแรงด้วยครับสตาร์
โอ้ขวดแรงมากครับสตาร์
คือตูเลนออกลาเวทานนี่เน้นแบบว่าเอามาตุ๋ยฉันเลยมาแก๊งเลย
เน้นยืน
เน้นยืนรับหยุด
เน้นยืนเน้นยืน
โอ้ใครบอกว่าเป็น mage ครับเขา
คือ เดี๋ยวไปเอา damage จาก Thunderclap เอา
แล้วตีครับช็อกมาป้าบเขาให้แต่ไม่โดนรถครับมีมากันกะพยายามเคลียร์ creep ครับช่วยอยู่แล้วโดนเอาบูอีกแล้วครับ ได้เห็นบูมั้งหรือยังครับ บูอยู่ไหนครับ TF ครับดีว่าเป็นเลียวมะนะฮะ
นะแกน่าจะรู้ชะตากรรมของแกแกเลยหยิบเรียวมะมา
ไม่งั้นคงจะไม่ได้พึ่งพาอะไรบัฟเลยแล้วตรงนี้ครับเกี่ยวขาเบนนี่ไว้ครับแล้ว4 แล้วแตก
3 4
เจ็บมากครับเข้าไปยืนแช่อยู่ แล้วดูครับแหมกดมาหลอกเพลินเลยฮะสำหรับวินครับที่เล่นตูเลน
แต่ว่าเตะก็งงครับปกติไม่เคยเยินเจอตูเลนนะ เอาไงกับมันดี
อยาก เอาหน้าไปปะทะแต่เขาไม่ค่อยเอาหน้ามาด้วยครับ
โอ้แล้วดู item ครับเหมือนจะขึ้นเป็นเรียเบซิ่งฮะ
โอ้โห
โอ้โหก็จะเป็นทางด้านของดูดเลือดนะเวทแวมไพร์แล้วก็ ไข้ตายมีเกาะเพิ่มอีกคือการเน้นยืนใน teamfight ได้เลยนั่นแหละ
ฮะ ทำเป็นเล่นไปนะครับเผลอๆนี่แทงให้ได้เลยคนเดียว แล้วนี่ครับเลี้ยงไปอีกแล้วครับคนเลี้ยงอบิเซอร์ดากอนครับนิวครับค่อยๆนวดฮะ
โอ้ห่างกัน 3,000 แล้วครับตอนนี้ตังเริ่มขยับ
score kill ห่างแค่ตัวเดียวครับ 0-1 ครับแต่ป้อมเนี่ยมันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะบอกว่ามาเมืองไทยไปไทยมาสายกันหรือยังครับนี่นวดกันเพลินเลยฮะ
มาซามาซา
โอ้ ยากแล้วครับ โดนกดดันครับจังกงจังเกิลก็จะไม่เหลืออะไรฟ้าแล้วตรงนี้เกี่ยวไปที่ยามาเตะครับแล้วโดนไล่ไปดูลูกบอลมันวิ่งเร็วมากครับโอ้โห
เชื่อผมยัง
ทำไมมันไหลเร็วจังครับลูกบอลลูกนี้ฮะ โอ้โดนปรับเข้าไปมาหลอดกลับบ้านเลยครับ
โอ้แล้วยูซอนครับโดนดึงฮะ
ร้องหาแม่เลย แล้วตรงนี้ครับ save ไว้ได้ครับสำหรับ red buff ครับวันเดอร์วูแมนนะครับ
เดียเบซิ่งครับ จากทางด้านของตูเลน
8 นาทีครับ
นะฮะ วินได้ไปเรียบร้อยแล้ว
ลาเวทาน โอ้ได้อีกป้อมแล้วครับ5ป้อมแล้วครับ
การป้อมในเวียดนามมาแผนการป้อมใน
ในบ้านนู่นเลยใช่ไหม
การป้อมใหญ่เลยเพื่อน
โอ้ขอโอ้ยิงโป้งไปเบรกวันอย่างเจ็บครับ
เบวันฮิวได้เบวันฮิวได้
บับเคลียร์รถได้อยู่
แผนการให้ยามาเตะรับนะแล้วก็เบวันฮิวไปเรื่อยๆ
โอ้ เลาะนอกครับเลาะนอกครับตรงนี้ครับแล้วบอลมีพยายามจะเข้าไปถืออื้อครับแต่ป้อมมันไม่ทนแล้วเคาะไปที่ยามาเตะอีกแล้วครับ
เข้าบ้านเข้าบ้านแล้วเบวันฮิวไปเรื่อยๆ
แล้วเขาหันไปเติม damage ที่ Dark Slayer หรือเปล่าครับ
ไปออก item shop ใหญ่ฮะไปเอา buff ก่อน
โอ้อันนี้เป็น shop พิเศษนะครับขึ้นมาปุ๊บต้องรีบมาซื้อก่อน ฝั่งตรงข้ามไม่มีโอกาสได้มาซื้อบ้างครับ
โอ้
item ชิ้นนี้ครับ
แล้วเบนนี่ไปค้ำไว้ครับเพราะว่ากลัวว่าเขาจะมา
โอ้โหหยุดยามาเตะอยู่ตรงนี้ครับระหว่างทางครับ
เอาละครับ วิ่งอย่างพี่ตูนแล้วฮะตอนนี้เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
รอแป๊บเดี๋ยวโซนให้ไวเลนเก็บบูแป๊บ โอ้เสียงเพลงมันมาแบบพึกเขิมแต่ดูเขาเล่นแบบนวดแบบ เรื่อยๆครับไม่รีบไม่ร้อนไม่เร่งจังหวะครับ
แต่เวียดนามเองก็ไม่ คือแกแผนแกน่าจะมากันนั่นแหละนะ
ไม่ยอมอ่ะ แกกำลังพยายามหาจุดเปลี่ยนในการไฟตรงนี้แหละครับ ผ่านมา9 นาทีครึ่งครับ score kill อย่าตกใจครับ 0-1 ครับ
0-1 ครับ
โอ้โหบวกกันดุเดือดมากนะ
กับความย่อยยับของสิ่งก่อสร้าง
คือเหมือนกับว่าไชนีสไทเปเขาก็มาแบบชัดเจนว่าโอเคคุณไม่ทะเลาะกับเราเราก็ยิงแต่ป้อมอ่ะ
แล้วมีไวโอเลตด้วยก็ยิ้มหวานนะครับ
แล้วได้ป้อมไม่ทะเลาะนะคือโอเคกลับ
โอ้ยโอ้ยเบควันจะล่วงโอ้ย้เบควันจะล่วง
โอ้ย โอ ย ไม่เจ็บครับแต่ปวดหนักเลย แล้วช็อกเข้าไปครับพยายามจะเคลียร์สิ่งก่อสร้างเคลียร์รถนะฮะแล้วรับไหวหรือเปล่าครับป้อมจะแตกแล้วนูนอยู่สองเข้าไปล้วงครับแล้วปั่นปั่นปั่นเล็งไปที่ยามาเตะครับมาหายไปเลยฮะ โอ้โดนยิงเข้าขมับแล้วดู TF ครับจะไปเคลียร์คลิปก็โดนยิงอีกแล้วป้อมมันไม่ทนแล้วจังหวะนี้ครับจ่าย skill ไปที่ป้อมแล้วแตกแล้วครับแล้วโปโลโดนเกี่ยวครับแต่ว่ามีบอลวีมารับให้ฮะ โอ้ฮิวหนึ่งทีแบบนี้จะจบเกมเลยหรือเปล่าครับเรียวมาของ TF พยายามจะเข้ามาแล้วเคลียร์รถได้ฮะ
แถวด้านบนก่อนครับ
โอ้ไม่ต้องมีคีบครับยิงป้อมแป๊บเดียวก็จะแตกแล้วนะฮะแล้วนิวครับไหลมาว่า wave ด้านล่างมาครับพยายามจะล้อให้หมดครับใจเย็นมากๆแล้วยิงเข้าไป TF โดนเจ็บแล้วตันเดอร์เบิร์ดไปอีกตายลงไปเบรกวันโดนปั่นปั่นปั่นแต่ไม่มีโดนครับติดตันตอนทีสุดท้ายฮะ โอ้ แบบนี้ครับจะกันยังไงฮะมันฟันหล่อ3ทางเลยครับแบบนี้ แล้วสตาร์เลือดน้อยครับแต่ชึบชับโชคของยูซอนนำแถวหน้าครับยามาเตะพยายามจะมารับก่อนโอ้โหโดนโป๊ก skill ไปครับยามาเตะจะล้มต้องวิ่งกลับไป regen เลือดครับแล้วคีฟยังเหลือรถอีกคันหนึ่งบอลวีเคลียร์ได้ครับแล้ว wave ชุดใหม่มาอีกแล้วครับ
เวียดนามเปลี่ยนแผนครับเข้าไปกันในบ่อน้ำครับตอนนี้
โอ้ต้องยืนในบ่อแล้วล่ะครับจังหวะแบบนี้โดนยิงเข้าไปอีกแล้วยามาเตะเพิ่ง regen เลือดมานะฮะหายไปครึ่งหลอดแล้วเหลือ 70% นะหายไปแล้วนะครับแล้วช็อกสวนมาด้วยใจครับมีแต่ใจล้วนๆครับแล้วโดนยิงไปแล้วเกาะมันเด้งด้วยโซฮิตเตอร์แต่โดนทันเดอร์เบิร์ดแล้วมีเพื่อนมาบังให้แล้วตีบ้านครับตีบ้านแบบนี้ครับแล้วจบเกมฮะ เป็นไชนีสไทเปครับขึ้นนำไปก่อน 1-0 ฮะ
โอ้โหสกอร์การฆ่าเยอะมาก